ต่อย ใส่นอช่างต่อย ช่างต่อยครับช่างต่อย ต่อย แม่สวัสดีครับ แม่เห็นช่างต่อยไหมครับกำลังเกี่ยวข้าวโพดไม่รู้อยู่แปลงไหนครับแม่ไปทางนู้นเหรอครับไกลไหมครับแม่ ไม่ไกล ประมาณร้อยเมตรโอเคขอบคุณครับ
ค้างอยู่ไหนแล้วเนี่ยยังไม่มาสักทีเลยช่างต่อยก็ยังไม่เจอ เราจะได้แจกทองกันไหมนี่ สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนเพจข้าวโพด
สวัสดีครับ
NK ประเทศไทยนะคะตอนนี้เราก็อยู่กันที่ไหนเอ่ย
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่อำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วนะครับ
ค่ะวันนี้เรามามอบทองให้ช่างต่อยกัน
ใช่ครับผม
ค่ะช่างต่อยทำข้าวโพดพันธุ์อะไร
ช่างต่อยนะครับปลูกข้าวโพด NK หกสองห้าสามนะครับสามสิบแปดไร่นะครับซึ่งตอนนี้อายุอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบวันนะครับเฟิร์น
โอ้ก็คือสามารถเก็บสดได้เลย
ใช่ครับผม
ค่ะว่าแต่เจอช่างต่อยหรือยัง
ช่างต่อยเมื่อกี้ขี่ไปตามหาดูนะครับช่างต่อยกำลังเกี่ยวแปลงของตัวเองอยู่นะครับอยู่ทางนู้นเลยครับผม
เห็นไหมคะว่าไม่ว่าท่านจะอยู่ภาคเหนือกลางหรือว่าอีสานนะคะท่านก็มีสิทธิ์ร่วมลุ้นทองคำมูลค่าหนึ่งบาทนะคะจากข้าวโพด NK ของเรานะคะตอนนี้เราไปตามหาช่างต่อยกันเลยดีกว่า
ได้ครับ
ไปเดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
ไปไปกันเลยครับ
แล้วแล้วเราก็มามอบทองให้กับผู้โชคดีของเราในวันนี้แล้วนะคะว่าแต่พี่ต่อยอยู่ไหนแล้ว
นี่ไงช่างต่อยลงมาเลยครับ
อ้าวพี่ต่อยลงมาก่อนค่ะมาเอาทองก่อนพี่
มาเลยครับผม
มาเลยค่ะ <laughs> ลงได้ไหมพี่ โอเค อ่า มามามาเลยค่ะพี่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ต่อยสวัสดีค่ะค่ะและในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญคุณศิปกรณ์ถาวรวันชัยนะคะมอบโชคนะคะมอบทองคำหนักมูลค่าหนึ่งบาทให้กับช่างต่อยนะคะค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ เย้ วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์เดี๋ยวมาพูดคุยกันนิดนึงนะพี่ค่ะก็ทำข้าวโพดมากี่ปีแล้วคะพี่
ครับ สิบห้าปีครับ
อ๋อค่ะเอาแล้วใช้พันธุ์อะไรอยู่คะพี่
ก็เมื่อก่อนก็ใช้หลายพันครับ เดี๋ยวนี้มาเจอ NK ก็ประทับใจอยู่
ค่ะมี NK ตัวไหนบ้างนี่พี่ทำมา
ก็ตอนนี้ก็มีหกสองห้าสามแล้วก็เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดแล้วก็หกแปดสี่แปดครับ
อ๋อ ค่ะไอ้ไร่ที่เกี่ยวอยู่นี่นี่กี่กี่ไร่พี่
สามสิบแปดไร่ครับ
โอ้สามสิบแปดไร่
อย่างแปลงที่กำลังเกี่ยวอยู่นี่เป็นพันธุ์อะไรครับช่างต๋อย
หกสองห้าสามครับ
หกสองห้าสามใช่ไหมครับตั้งแต่เก็บเกี่ยวมาเนี่ยประทับใจอะไรในข้าวโพด NK มากที่สุดครับ
ก็ต้นแข็งแรงครับ เก็บเกี่ยวง่าย
ครับ อ
แล้วก็ฝักไม่ค่อยร่วง
ืมอืม ที่ผ่านมานี่เกี่ยวข้าวโพด NK แล้วเฉลี่ยต่อไร่นี่สูงสุด
ถึงถึงสองสองตันกว่าครับ
สูงสุดสองตันเลยอืม
ครับเนี่ยเกี่ยวมาเมื่อนี้ก็สองสองตันสาม
สองตันสามอันนั้นเป็นเป็นพันธุ์อะไรครับ
ครับผม เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดครับ
เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดอืมไม่ธรรมดา
นาเท่าไหร่นาเก้าไร่สิบแปดตันกว่านะ
เก้าไร่สิบแปดตันกว่านะครับ
ค่ะแล้วแล้วช่างต๋อยโพสต์ยังไงถึงโดนใจคณะกรรมการมีวิธีการโพสต์ลง Facebook ยังไงเดี๋ยว
ผม
รีวิวให้
อืม
พี่น้องแฟนเพจทางบ้านได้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 รู้กันหน่อยค่ะ
เราก็ไปเกี่ยวข้าวโพดนี่ครับเราก็ลงไปเรื่อยๆครับ ชอบถ่ายอยู่แล้วไง
อ่า
อ๋อ
เออเราถ่ายรูปอยู่แล้วแล้วไหนมันสวยๆแล้วก็ถ่าย
ค่ะ
ถ่ายใช่ไหมครับ
แต่เราก็ไอ้ที่ไม่สวยเราก็ถ่ายแต่ก็ไปเปรียบเทียบกันไง
อืม
ค่ะ
ครับ
อยากให้เขาใช้ไง
อ่า
คือว่าเราก็ลงไปพันเปอร์เซ็นต์เลยครับนั่นคือการันตีนะครับว่ามันดีอะ ได้ผลผลิตดี
ครับ
แล้วเราก็ลง แฮชแท็กรีวิว
ครับ
หน่อแรงแจ้งเกิดลุ้นทองครับ
ครับผม
แล้วก็แฮชแท็กใช้ NK และโอเค
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมขอสามคำสำหรับข้าวโพด NK
หน่อแรงทนแรงผลผลิตดี
ครับ ครับ
มีกำไรครับ
โอ้เยี่ยมมากเลยครับผม
ครบเรียกได้ว่าใช้
ครับ
NK แล้วครบเลยนะคะงอกก็
ครบเลยครับ
อ่า
ดี
ครับงอกดี
<laughs> สุดท้ายเราได้ผลผลิตได้กำไร
ได้เลยครับได้
ค่ะ
ใช้เอ็น
ใช้ เอ็นเค
เค
แล้วโอเค
แล้วโอเค เอ
และแล้วนะคะเราก็ส่งมอบทองคำมูลค่าหนักหนึ่งบาทให้กับท่านผู้โชคดีของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะและผู้โชคดีคนต่อไปจะเป็นใครอย่าลืมรีวิวกันเข้ามาเยอะๆนะคะ
ครับ ง่ายๆเลยครับเพียงแค่ท่านนะครับรีวิวความประทับใจนะครับของข้าวโพด NK นะครับโพสต์รูปนะครับ ห้าถึงเจ็ด รูปหรือวิดีโอนะครับ หนึ่งถึงสาม นาทีนะครับพร้อมกับแฮชแท็กรีวิว NK หน่อแรงแจ้งเกิดลุ้นทองนะครับและแฮชแท็กใช้ NK แล้วโอเคนะครับโพสต์ลง Facebook ของท่านเองนะครับแล้วเปิดเป็นสาธารณะนะครับเพื่อให้คณะกรรมการเราได้ ตรวจสอบนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดี เพียงเท่านี้ NK ก็จะบุกไปแจกทองถึงในแปลงท่านเลยและสำหรับวันนี้นะครับชาร์ปกับเฟิร์นขอลาไปก่อนนะครับเพราะใช้ NK แล้วโอเคเฮ้
แล้วโอเค
NK ข้าวโพดหน่อแรงแจ้งเกิดทุกที่ข้าวโพดหน่อแรงผลผลิตดีมีกำไร ใช้ NK แล้วโอเค